อ่ะ สวัสดีครับ เมื่อกี้เอ่อตอน live stream เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันอีกทีแล้วกันว่า Knight สายคิที่เล่นอยู่ตอนนี้เป็นยังไง ตอนนี้อยู่เซิร์ฟเวอร์ Odin นะ ถ้าเกิดคนไหนจะตามเข้ามาก็มาได้ ก็มีสนับสนุนนิดหน่อย ได้นิดหน่อย ได้นิดหน่อย จะให้ดีก็มีพีทเดินตามนะครับ มีพีทแล้วล่ะ พีทแป๊บ น่ะ ก็คอยเอาพีทมา buff นะครับ มีประโยชน์มากพีท อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าคิมันจะคิสักแค่ไหนนะ อ่ะ ตอนนี้ status ก็จะเป็น strength ห้าสิบ AGI หกสิบแปด VIT สิบ INT หนึ่ง DEX สามสิบ LUK สี่สิบ นะครับ ของที่ใช้ก็เป็นมุรามาสะ อ้าวไม่เดินตาม อ่ะ เหยื่อตัวแรกมาแล้วครับ ก็คอยเอาพีทกอเรียนะครับ ค่า critical ตอนนี้ก็คือ ห้าสิบหก ก็ครึ่งร้อยแล้วนะ ครึ่งร้อย ร้อยหนึ่งก็แปลว่าโจมตีร้อยทีนี่ก็ออกมาร้อยทีอะไรอย่างงี้มั้ง น่าจะนะ ไงเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกที อันนี้แอดใส่ชีนะครับ <laughs> เราไม่ยอมเราไม่ยอม เราเป็น Knight สายคีเหมือนกัน ฟันแรงกว่านะครับ แต่ว่าอาจจะช้ากว่าแอดนิดนึง อันนี้คนขอส่วนบุญรายทางนะครับ ก็จะขอ เอ บี บ้างอะไรบ้างก็ให้ให้เอาไปนะครับ มีก็แบ่งปันกันนะครับ สังคมไทยเนี่ยนะครับ ไม่คิสักสี่ทีนะครับ ตีสิบกว่าทีนี่จะไม่คิสักนิดหนึ่งนะครับ คงเป็นความอัดอั้นตันใจนะครับ ตั้งแต่เชื้อก่อนนะครับ ที่ว่าหาเงินไม่เก่งนะครับ เพราะยังเป็นเด็กอยู่ ตอนนี้ก็หาเงินเก่งละ ก็มีดาบดีๆมาใส่นะครับ โอ้โห ฟันกันกระจุยกระจายไปหมดนะครับ ก็อาจจะงงนิดนึงครับ เพราะว่า สองจอมันก็จะเล่นยากนิดนึง เนี่ยตัวเดียวนี้เล่นสองตัวนี่หืม รับบทหนักเลยนะครับ ถ้ายิ่งช่วงโดนลุมนะหืม หืมกันเลยทีเดียว นะครับ พลังของความ critical นะครับ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาไปอัพโหลดให้ดูนะ แป๊บหนึ่ง